เอา
โอ้โหคนที่เจ็บเนี่ยน่าจะเป็นอะไร
ไปอยากไปขั้นเรือต้นไม้นี้
ลงลงไป
ไปไหม
วันนี้เราเก่งไหม
เก่ง
โอเคไป
โอเคไป
ไปกันเองนะสองหนุ่ม
วิ่งวิ่งวิ่ง
กาบีรออยู่ข้างหลัง
ทำไม
<laughs> ไม่ใช่ใครใช้เสียง
โอ้น้ำเย็น
อู้
조심해 어 ระวังอยู่
อ๋อนั้นออกจากนั้นไปก็คือน้ำลึกแล้วนะ ที่ทุนอยู่เนี่ยน้ำลึก
ขึ้นได้ไหม
ขึ้นยังไงดีกว่า
คือถึงแล้ว
เอากลับ
<laughs> แค่เนี้ย
อะไร
แล้วทำไมไม่เอาเชือกขึ้นอ่ะ
เขาอยากดำนะอ้าวไม่ไปไหนเลย เอ้า โอ้
เราจะไปขั้นมาร์เก็ตครับเพราะว่าต้องเล็กเงินแล้วอยากไปดูเพราะว่าตลาดท่านดังมากโอเคไปไป
ไปไปเอาไม่โกโก้
ชินเจ้า
แล้วแต่
ชินเจ้า
ครับ
เอาใช่ครับ
<laughs> อ่า
เป็นคนไทย
โอ้เก่งมาก
ใช่ครับ แม่
Thank you.
ตอบของเลย
ตลกมาก ดีไม่ขอบคุณครับ
อ๋ออ่าเล็กเงินตรงนี้อืมยี่สิบ กำมันกำมันกำมันพี่อยากไปดูท่านมาร์เก็ตอ๋อว้าคุณเยอะมาก
ไม่ใช่ตลาดที่เราไปใช่ไหม
ไม่ใช่นั่นมันโฮจิมินห์นี่มันที่ดานัง
แล้วที่เยอะมากจริงข้างในลำบากกับข้างออกครับ
ดานัง
ไปก่อนเร็วถ้า
ดา
อืม
อ๋อนั่นมันดารัสไม่เกี่ยว
เวียดนามกลาง
โอเคไป
ตอนนี้
อยากไปดารัสอีกเหมือนกันเนาะ
บักโอ้
เอา
เจ็บปะถ้ารับมามีใช่ไหม
บันบี
ใช่
ปันหมี่
มาเวียดนามไม่กินบะหมี่แต่ว่าไม่มาเวียดนาม
อ๋อผม
มาไม่ถึงไม่นาน
อ๋อที่นี่คนเยอะมาก
แล้วก็ที่นี่ คนเกาหลีเยอะ
โอ้ใช่ใช่เมืองเมืองเกาหลี
ใช่เกาหลีเยอะ
อ่าดี
ของเกาหลีจะถูกมากพี่ชูบอก
Hello uh this one one and this one one This is barbecue อ่าโอเค
<laughs> ต้องบอกว่า
ของพี่จองอันนี้ของเกาหลี
เมื่อกี้เนี้ย มาไม่ถึงเวียดนามของแท้
เสร็จแล้ว เก่งมาก
มีอยู่สองอย่างคือขนมปังเนี่ยกับเฝออะ
บั้นหมี่
อืม
แค่นั้นแหละ
ไปไหมลูกเวียดนามไปไหม
แต่ที่รู้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่พาไปเอง
ป๊า
เป็นไงล่ะ
ตายายและโอรอดตายเพราะ
กินทุกวัน บั้นหมี่
กินเอง
ทำไมอะ อร่อย เหมือนเบอร์เกอร์อะ
ไม่กินได้อยู่แค่อย่างเดียวด้วย
เบอร์เกอร์เวียดนาม
เร็วทำไม
สองสามวันที่ไปเที่ยว
คนไม่เหรอแต่ว่าตรงนี้เต็มแล้ว ใช่ อืม ไม่อยู่ทำไม เร็วทุกคนเป็นคนเกาหลี กินหมดแล้ว กินแล้ว อยากไปดู ซีชุมพูเชิร์ช อ๋อที่ไหน ที่เราต้องไป เพียงยน รู้ไหมภาษาไทย อ๋อไม่รู้ วัด วัดอังกฤษ
อืม
วัดอังกฤษ อ่าวัดอังกฤษน่าจะนี้ ปิด you know ปิด อ่าซีชุมพูเชิร์ชปกติปิดสี่โมงเย็นครับ
โอ้ไม่เป็นไรเข้าใจแล้ว
ไปกินกาแฟไหมห้องกาแฟจริงๆว่างเหรอ
ผมถ้า
อ่า
กูเกิล
ต้องไปใช่ไหม
ใช่โอ้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเมตร
โอเคทางไหนอยู่ใกล้ทะเลใช่ไหม
โอ้ใช่